ขอเจริญพร ท่านสาธุชน ทั้งหลายที่รับชมรายการอยู่ทางบ้าน เนื่องในเทศกาล สงกรานต์ ของไทย แต่โบราณ ที่ถือว่าเป็น วันปีใหม่ ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ซึ่ง ทางรัฐบาล ให้ถือว่าเป็น วันหยุด ในวันหยุดนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านก็ตาม หรือจะ ออกเดินทาง ไป ที่ไหนๆก็ตาม ใน การปฏิบัติ ใน กิจพิธีต่างๆ ตามวัฒนธรรมประเพณีของไทยเรานับเนื่องใน ทางศาสนา ก็ขอให้ พวกเราทุกคน ได้ตระหนักถึงในเรื่องของ การปฏิบัติ ในชีวิตประจำวัน อย่าง ความเป็นผู้มี สติ ความจริงทุกๆคนก็มีสติอยู่แล้ว แต่เพียงว่า จะต้องนำเอามาใช้ คู่กับ ความรู้ หรือสติหรือปัญญาที่เรามีอยู่ เพราะว่าการ อยู่ปราศสติ ปัญญาเนี่ยมันอันตราย ในการ คิดการพูดการทำอะไรก็ตาม จะขาด สติ ปัญญาไม่ได้เลย ก่อน <coughs> จะทำอะไรต้องคิด ก่อนจะพูดอะไรต้องคิดซะก่อนไตร่ตรองให้ดีแล้วค่อย พูดแล้วค่อยกระทำ โดยเฉพาะเรื่องการกระทำเนี่ย ไม่ว่าเราจะ ออกเดินทางไปโดยด้วยยานพาหนะใดๆก็ตาม สิ่งที่จะทำให้ เกิด เป็นจุดเปลี่ยนในเรื่อง ชีวิต ไปในทางที่ไม่ดี คือในทาง เสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุ ภัยต่างๆก็ตามเนี่ยส่วนมาก มันมักจะมาจากการขาดสติ ขาดความยั้งคิดขาดปัญญา เพราะฉะนั้น เนื่องในเทศกาลปีใหม่ ของไทยแต่โบราณ คือวันสงกรานต์นี้ซึ่งถือว่าเป็นวัน แห่งครอบครัว เป็นวัน ครบญาติเป็นวันแห่งการบำเพ็ญบุญกุศลตามวัฒนธรรมประเพณีของเรา ก็อยากจะให้พวกเรานี่ได้ ตระหนัก ระมัดระวัง ในเรื่องการ เดินทาง ไปในที่ต่างๆความระมัดระวังเนี่ย เป็น สิ่งที่ดี พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า <coughs> การระมัดระวังในที่ทุกฐานเป็นการดี เพราะว่า จะทำให้เรามีความปลอดภัย ชีวิตของเราทุกคนเป็น สิ่งที่มีค่าที่สุด ถ้าเราพลาดพลั้งสิ่งที่มีค่าที่สุดนี้ก็จะสูญเสียไป สิ่งอื่นก็จะเสียไปตามไปด้วย อนาคตของเราก็จะหมดไปด้วย อนาคตเป็น เรื่องที่จะต้อง ใช้สติปัญญาให้ความ ระมัดระวัง เพราะฉะนั้น อาตมาภาพ ขอถือโอกาสนี้อำนวยอวยพร เนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ ของไทยแต่โบราณคือวันสงกรานต์เวียนมาถึงในครั้งนี้ ก็ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในพระศาสนาในแผ่นดิน บุญกุศลที่พวกเราได้ทำคุณงามความดีต่างๆได้ เป็น ตบะเดชะเป็นพระปัจจัยให้พวกเราทุกคน เกิดสติ เกิดปัญญาในการที่จะนำมา ยับยั้งชั่งใจในการ ปฏิบัติภารกิจในชีวิตในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2559 นี้ ขอให้ทุกท่าน จะอยู่ที่ บ้านที่ไหนก็ตาม หรือจะเดินทางไปไหนๆก็ตาม ให้สติปัญญา คุ้มครองท่านทุกคน ให้มีความปลอดภัย สติปัญญานี้ก็คือธรรมะนั่นเอง ธรรมะ รักษาผู้ที่ปฏิบัติธรรม ธรรมะจะคุ้มครองผู้ที่ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติความดี ให้มีความปลอดภัยมีความสำเร็จมีความสุขมีความสวัสดี โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ